เลิกพลิกวิกฤตเป็นโอกาสสู่ความยั่งยืน วันนี้เป็น session ที่สองนะครับที่เราได้ออกมา outing ข้างนอกนะครับกับผมก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้อำนวยการฝ่าย บริหารจัดการคุณภาพหนี้บุคคลและสถาบันท่านอุดมถมปัดขอกราบเรียนเชิญกล่าวคำเปิดพิธีในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณวิทยากรนะครับผู้ดำเนินรายการ ก็ไม่ทราบว่าเป็นผมไปได้อย่างไรเนาะ วันนี้ผมกล่าวในฐานะรองผู้จัดการ ผู้ช่วยผู้จัดการผิดพลาดอะไรสองคนรับไป นะครับก็วันนี้ก็เป็นโครงการอย่างที่คุณการได้บอกไปแล้วนะครับว่าเป็นการอบรมสมาธินะครับ การมาสร้างทีมนะครับสร้าง สมานสามัคคีกันนะครับระหว่างวัย ก็อย่างที่พูดในห้องประชุมไปว่าปีนี้ธนาคารเราก็ไม่ใช่ธนาคารเรา ทั่วไปก็จะเจอกับสถานการณ์จากโควิดมาจากสงครามยูเครนนะครับ
เจี๊ยบโทรหาชมพู่หน่อย
ทำให้ลูกค้าเราเพราะนั้นการทำงานของเราอาจจะต้องหนักขึ้น
พอดีรองมาฝากอยากจะเอาประกันรายได้ข้าวสามปี ตอนนี้ที่รายงานสัปดาห์วันเพจเนี่ยหายไปปีหนึ่ง
การจะประสานงานระหว่างส่วนงาน
หายไปปีหกหกสามทับหกสี่
ที่จะช่วยกันในการทำงานก็มากขึ้น
เนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้น
พากันหาเนี่ย มันไม่มี
การที่เราได้มาหลอมรวมกันมาผจญอุปสรรคด้วยกันฝนตกแดดออกก็ไม่สบาย
มันไม่มีก็เลยจะให้ชมพู่ ไม่ไม่ชมพู่ก็ส่งเข้า
ก็ได้ช่วยกันดูแลทำงานร่วมกันนะครับซึ่งตอนนี้เองเราก็ไปแล้วหนึ่งทีมนะครับประมาณแปดคน
เข้ากลุ่มฝ่ายแล้ว คือมันไม่มีในไส้ใน ก็เลย ก็เลยจะให้ตัดสามปี
ต้องไปเขียนคำชี้แจงให้เสร็จเพื่อวันที่ยี่สิบเก้าจะเอาแต่ละโมดูลไป
เนาะ ประกันรายได้ข้าวหกสองหกสามหกสามหกสี่หกสี่หกห้า
ประสานกัน
เอาเฉพาะข้าวนะ
ก็ไปล่วงหน้าแล้วทีมผู้ได้ร่วมกิจกรรมนะครับ
สามวันเพจเนี่ยส่งมาให้ให้เจี๊ยบก็ได้เจี๊ยบส่ง
ด้วยความเร่งด่วน สำหรับท่านที่อยู่ก็วันนี้เราก็มา
คือตอนนี้มันไม่มีไง
ร่วมใจกันทำกิจกรรมการที่เราจะเป็นพวกเป็นพ้องกันการที่เผชิญอุปสรรคด้วยกัน ทำงานต่อไปก็ประสานกันระหว่างส่วนงานต่างๆช่วยธนาคารเรานะครับก็ตอนนี้ก็ได้เวลาล่วงเลยด้วยฝนนะครับก็ในฐานะตัวแทนของรองผู้จัดการและผู้ช่วยผู้จัดการที่ท่านติดภารกิจก็ขอเปิดการ อบรมหรือการ ทำกิจกรรมสร้างทีมของเราณบัดนี้ครับ